สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแก้ไขปัญหา CD 19 เยียวยาลูกจ้างอาชีพอิสระนายจ้าง เป็นระยะเวลา3 เดือน เดือนละ 5,000 บาท ต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงข่าวนะครับ เรื่องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อต่อสู้รับมือ กับ โควิด -19 นะครับ ในครั้งนี้ ซึ่ง ออก ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน คือเคอร์ฟิวนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ ให้ ประชาชนขอความร่วมมือจากประชาชนให้อยู่แต่ภายในบ้านกักตัวเก็บตัวนะครับและจะมีมาตรการ เข้มข้นขั้นต่อไปนะครับสำหรับในสถานการณ์นี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น ผู้อำนวยการสถานการณ์โดยตรงนะครับรวมศูนย์ทุกกระทรวงนะครับ ออกกฎ ต้องให้นายกเซ็นอนุมัตินะครับสำหรับกฎกระทรวงทุกกระทรวงนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง จากผลกระทบ จากสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้นะครับรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยา ลูกจ้างนายจ้างและผู้ประกอบการอาชีพอิสระทั่วไปนะครับ ที่ไม่อยู่ในข่ายประกันตนหรือไม่อยู่ใน ข่ายประกันสังคมนะครับ ช่วยเหลือเยียวยา รายละ 5,000 บาทต่อเดือน จำนวน 3 เดือนนะครับถ้าหาก 5,000 บาท ไม่พอ ก็มีวงเงินกู้ฉุกเฉินให้ 10,000 บาทนะครับสำหรับ ลูกจ้างนายจ้างอาชีพอิสระทั่วไปนะครับ 10,000 บาทไม่พอนะครับก็มี เงินกู้ฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำ ให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ วงเงินไม่เกิน 50,000 บาทสำหรับสถานการณ์ในครั้งนี้และมาตรการที่รัฐบาลออกมาช่วยเหลือเยียวยา พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ ที่บอสนนำมา เสนอพอคร่าวๆนะครับสำหรับ การแก้ไขปัญหา CD 19 นะครับ และเยียวยาช่วยเหลือลูกจ้างนายจ้าง ผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในข่ายประกันตน ไม่อยู่ในข่าย ประกันสังคมนะครับ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา เป็นค่าครองชีพ ค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพ รายละ 5,000 บาท ต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอามาฝากสั้นๆนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรคืบหน้าจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ